สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับคลิปนี้มา พูดถึงผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 12 นะครับจบลงไปแล้วทุกคู่ทุกสนามรวมถึงที่แอดมินได้พาดปกคลิปเอาไว้นะครับว่าความเหมือนที่แตกต่างนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุครุ่งเรืองและก็ยุคที่ตกต่ำผมจะเล่าจะพูด ในช่วงที่ผมเติบโตมาแล้วก็เริ่มเชียร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเฉพาะลิเวอร์พูลแล้วก็เห็นแมนยูเนี่ยไล่ล่าความสำเร็จอย่างมากมาย แต่ว่าในช่วงนี้ก็อย่างที่เราทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากไว้ด้วยกับผลิตภัณฑ์นะครับเสริมอาหารบำรุงสมอง MR Herb 365 BB นะครับมีส่วนผสมของใบแปะก๊วยช่วยบำรุงสมองและระบบไหลเวียนของโลหิตนะครับมีเครื่องหมายอย.กำกับด้วยตอนนี้ราคา 1 กล่อง 590 บาทนะครับมี 10 แคปซูลแล้วก็ ราคาโปรโมชั่น 3 กล่องเพียง 1,290 บาทเท่านั้นนะครับเหมาะสำหรับท่านที่นอนดึกทำงานหนักนอนไม่ค่อยหลับพักผ่อนน้อยนะครับอ่อนล้าอ่อนเพลียก็รับประทานเพียงแค่วันละ 1 แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ 0809453874 นะครับไปพูดถึงผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็อันดับตารางคะแนนกันก่อนที่จะไปไล่เรียงถึง ความ เหมือนที่แตกต่างนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูในช่วง 10-20 ปีหลังที่ผ่านมานะครับพรีเมียร์ลีกนะครับไปไล่เรียงกันตั้งแต่คู่แรกนะครับเลสเตอร์ซิตี้แพ้เชลซีแบบหมดรูปสู้ไม่ได้นะครับ0-3แอสตันวิลล่านะครับต้อนรับเฮียเจิดสตีเฟนเจอราร์ดในฐานะผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับ ชนะไบรตันไป2-0เบอร์ลี่ครับเสมอกับคริสตัลพาเลซไปแบบสุดมันนะครับผลัดกันนำผลัดกันตาม3-3นิวคาสเซิลกับเบรนท์ฟอร์ดก็เช่นกันครับเสมอกัน3-3เท่ากับเอ็ดดี้ฮาวอีกหนึ่งผู้จัดการทีมหน้าใหม่เนี่ย ยังไม่สามารถพานิวคาสเซิลชนะได้นะครับแล้วก็ยังเป็นทีมเดียวตอนนี้ที่ยังไม่ชนะใครนะครับ นอริชซิตี้ครับตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะครับชนะเป็นนัดที่ 2 ของฤดูกาลนะครับเปิดบ้านเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตันไป2-1วัตฟอร์ดถล่มแมนยูไป4-1นะครับหมาป่าวูฟแฮมป์ตันครับชนะเวสต์แฮมไป1-0นะที่ผมยิ้มไม่ใช่อะไรหรอกคือเวสต์แฮมเพิ่งไปชนะลิเวอร์พูลมาก่อนหน้านั้นนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับกลับคืนฟอร์มเก่งนะครับถล่มอาร์เซนอลไป4-0นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังเหนือเรียกว่าเหนือไม่ใช่เหนือธรรมดาเหนือเขี้ยวรากดินนะครับชนะเอเวอร์ตันไปแบบเบ็ดเสร็จ3-0แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเมื่อคืนนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะลีดส์ยูไนเต็ดไป2-1นะครับสเปอร์เนี่ยได้2ประตูจากฮอยเบิร์กแล้วก็เรกิลอนนะครับถือว่าไม่ใช่นักเตะในแนวรุกสักเท่าไหร่ อันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของเชลซีนะครับหลังจากแข่งไป 12 นัดทุกทีมแล้วนะครับเชลซีนำเป็นจ่าฝูง 29 แต้มบวก 26 นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเป็นที่2นะครับ26 แต้มบวก 19 ลิเวอร์พูลมาที่3ครับ25 แต้มบวก 24 เวสต์แฮมอยู่ที่4นะครับ23 แต้มบวก9นะครับอาร์เซนอล20 แต้ม ลบ4นะครับอยู่อันดับ5แล้วก็วูฟแฮมตันครับระยะหลังผลงานดีขึ้นนะครับกระโดดขึ้นมาอยู่อันดับ9อันดับ6นะครับมี 19 คะแนนลูกได้เสียเนี่ย บวก0นะครับส่วนสเปอร์นะครับก็มีอีก3แต้มขึ้นมาอยู่อันดับ7นะครับแซงแมนยูแล้วก็ไบรตันคริสตัลพาเลซขึ้นมานะครับมี 19 แต้ม ลบ6นะครับแมนยูหล่นไปอยู่ที่8นะครับมี 17 คะแนนเท่ากับไบรตัน แล้วก็คริสตัลพาเลซอันดับ10นะครับส่วนครึ่งล่างของตารางนะครับก็มีเอเวอร์ตันนะครับอันดับ11มี15แต้มเลสเตอร์อันดับ12มี15แต้มเซาท์แฮมป์ตัน13 14 แต้มนะครับแล้วก็อันดับ14เป็นเบรนท์ฟอร์ดมี13แต้มอันดับ15ครับแอสตันวิลล่าของเฮียเจิดเรามี13แต้มแล้วนะครับวัตฟอร์ดครับชนะแมนยูก็มี13แต้มอยู่อันดับ16นะครับลีสนะครับเมื่อคืนนี้แพ้ก็อยู่ที่17นะครับอันดับ17มี11แต้มเบอร์ลี่นะครับอยู่อันดับ18 9แต้มนอริชซิตี้นะครับยังอยู่รองบ๊วย มี8แต้มแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับมี6คะแนนจากการเสมอ6นัดนะครับยังเป็นทีมเดียวที่ยังไม่ชนะใครอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สุดสัปดาห์หน้าก็ยังขับเคี่ยวกันเหมือนเดิมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่13นะครับรักใครชอบใครก็ตามลุ้นให้ดีโดยเฉพาะปีศาจแดงที่จะบุกไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีจ่าฝูงนะครับอ่ะ ไปเข้าหัวเรื่องกันนะครับเรื่องของความเหมือนที่แตกต่างระหว่างลิเวอร์พูลกับ แมนยูนะครับในมุมมองของผมที่เติบโตขึ้นมาเริ่มเชียร์ลิเวอร์พูลตั้งแต่สมัย ก่อตั้งพรีเมียร์ลีกใหม่ๆนะครับก็คือเปลี่ยนชื่อจากดิวิชั่น1เดิมมาเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็ เห็นความสำเร็จของแมนยู มาอย่างต่อเนื่องค่อยๆเติบโตค่อยๆเหนือค่อยๆสุดยอดจากช่วงแรกๆอาจจะมีตำหนิตรงที่ว่าท่านเซอร์เล็กยังไม่เคยพาแมนยูเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สักที จนมาปลดล็อกเอาในปี 1999 นี่ต้องบอกว่าปีนั้นมันสุดจะเหนือนะครับเพราะว่าโดนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนำไปก่อน จาก ลูกยิงของมาริโอบาสเลอร์นะครับก่อนที่แมนยูจะมาได้เท็ดดี้เชอริงแฮมกับโอเลกุน่าโซชายิง2ประตูช่วงท้ายเรียกว่าทดเจ็บเลยนะครับให้แมนยูพลิกแซงนรกชนะ บาเยิร์นแล้วก็เป็นแชมป์ในปีนั้นไป ก็เท่ากับว่าท่านเซอร์พาแมนยูเป็นแชมป์แทบจะทุกรายการนะครับในโลกของฟุตบอลสโมสร แต่ตรงกันข้ามกับลิเวอร์พูลของผมที่เริ่มเชียร์มาก็กระท่อนกระแท่น นะครับมีแชมป์ FA คัพนะครับตอนสมัยแกรมซูเนตคุมมีแชมป์ ลีกคัพนะครับตอนนั้นน่าจะใช้ชื่อว่ามินคัพหรือยังไงผมจำไม่ได้นะแต่ชื่อคือถ้วยเล็กสุดของประเทศนั่นแหละนะครับที่ชนะโบตัน 2-1 นะครับจากการโซโล่เดี่ยวของสตีฟแม็กมานามานนะครับในช่วงปี 9 93 94 95 อะไรในช่วงนั้นแหละนะครับก็มีอยู่ถ้วยนั้นถ้วยเดียวนะครับ แล้วหลังจากนั้นมาลิเวอร์พูลก็มา มีการเปลี่ยนแปลงจากบูธรูมนะครับสตาฟโค้ชเปลี่ยนจากบูธรูมมาเป็น เชราอุริเย่ซึ่งเป็นคนนอกนะครับมาคุมลิเวอร์พูลก็ ทีแรกเนี่ยมาคุมร่วมกันกับรอยอีแวนส์นะครับแล้วก็สุดท้ายอีแวนลาออกแล้วก็อุริเย่คุมทีมเดี่ยวๆก็พาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ทริปเปิลแชมป์บอลถ้วยนะครับ FA คัพลีกคัพยูฟ่าคัพ ตามด้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพอะไรเงี้ยคือยุคนั้นก็เหมือนจะ จะมาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่านะครับในยุคเออร์เวนเอมิลเฮสกีเจอราร์ดกำลังเติบโต แต่สุดท้ายก็ไปไหนไม่ได้ไกลครับก็ต้องลาออกไปมีปัญหาเรื่องของโรคหัวใจด้วยสำหรับเชราอุริเย่ ก็เปลี่ยนถ่ายมาถึง มีช่วงสั้นๆเดี๋ยวนะครับเปลี่ยนถ่ายมาถึงราฟาเอลเบนิเตสนะครับเบนิเตสก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ พาลิเวอร์พูลขยับเข้าใกล้คำว่าที่1ของลีก อูริเย่เนี่ยก็เหมือนจะได้ที่2ครั้งหนึ่งนะครับ มาเบนิเตส นอกจากแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2005 ก็เราไม่ต้องไปพูดอะไรมากนะครับปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลหลายคนอยู่ยังจดจำได้ดี ก็ทำได้แค่นั้นแล้วก็ตามมาอีกปีหนึ่งก็แชมป์ FA คัพที่แบบพลิกนรกจากลูกยิงผีจับยัดของเจอราร์ดนะครับในหน้าที่แซง ไปเขาเรียกอะไร ไล่ตีเสมอเวสต์แฮมก่อนที่จะไปชนะจุดโทษนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาเบนิเตสก็ทำให้ลิเวอร์พูลที่มีเจอราร์ดมีเฟร์นันโดตอเรสชาบีอลองโซ มาสเคราโนฮูเปียดูเด็กอะไรพวกนี้ไปได้แค่อันดับ2นะครับไปได้แค่อันดับ2แล้วก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายด้วยเพราะว่าแมนยูแต้มค่อนข้างห่าง นะครับ จากเบนิเตสมาก็มีช่วงโรเจอร์กับ ช่วงรอยฮอดสันกับ คิงเคนนี่เดลกริสนะครับมาคุมทีมขัดตาทัพอยู่ช่วงสั้นๆก็ไม่ได้มีความสำเร็จอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันนอกจากแชมป์ลีกคัพ นะครับ FA คัพก็ไม่ได้เข้าใกล้ถ้วยยุโรปไม่ต้องไปพูดถึง นะครับ พอผ่านจากฮอดสันไปก็มาเป็น โรเจอร์นะครับเป็นเบรนแดนโรเจอร์สที่ทำลิเวอร์พูลได้ลุ้นต้องบอกว่าตั้งแต่ผมเริ่มเชียร์ลิเวอร์พูลมาโรเจอร์คือคนที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกจริงๆจังๆแต่สุดท้ายก็นั่นแหละครับลื่นมหากาพย์ของเจอราร์ดในวันที่เจอกับเชลซีก็ทำให้ ลิเวอร์พูลไปไม่ถึงฝั่งฝันแล้วหลังจากนั้น โรเจอร์ก็ ไปไม่รอดกับลิเวอร์พูลแล้วก็ไม่มีถ้วยแชมป์อะไรเลยนะครับก่อนที่ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปจะเข้ามาแทนนะแล้วก็เป็นยุคที่ลิเวอร์พูลได้ลุ้นแทบทุกปีต้องบอกว่าได้ลุ้นแทบทุกปีได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ได้ลุ้นแทบทุกปีนะครับแล้วก็ที่สำคัญแชมป์ก็เริ่มมาเรื่อยๆทั้งแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแชมป์ซูเปอร์คัพแชมป์สโมสรโลกที่ลิเวอร์พูลไม่เคยได้ก็ได้นะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลไม่เคยได้ก็กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึง แชมป์ที่ JK ยังไม่เคยได้ก็คือลีกคัพกับ FA คัพปีนี้ก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้นเนาะ ที่ไล่มาทั้งหมด แล้วมันเหมือนกับแตกต่างกับแมนยูยังไงครับ ผมกำลังจะสื่อไปว่าในยุคที่ลิเวอร์พูล กำลังสารวันเตี้ยลงเนี่ย ครั้งหนึ่งก็เคยมีตำนานคุมทีมครับ แต่ก่อนเนี่ยผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลคือจะเอาสตาฟที่ทำงานอยู่ในสโมสรเขาเรียกว่า boot room นะครับเรียกว่า boot room ก็เป็นพวกอดีตนักเตะบ้างหรือคนที่เป็นสตาฟโค้ชเป็นผู้ช่วยเป็นมือขวาเสริมเข้ามาตั้งแต่สมัยบิลแชงคลีย์ตั้งแต่สมัยใครหนึ่งคนจำไม่ได้ละจนมาถึง ยุคเคนนี่เดลกริช นะครับที่เป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมควบตำแหน่ง ก่อนที่มันจะมาถึงมือของแกรมซูเนตนะครับแกรมซูเนตนี่ก็เป็นอดีตตำนานของลิเวอร์พูลคือตอนเป็นนักเตะเนี่ยคือ สุดยอดแล้วนะครับอยู่ในชุดประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลยุค 70-80 มาแต่พอมาเป็นผู้จัดการทีม ก็กูรูผู้รู้สำนักข่าวหลายๆสำนักก็ต่างพูดไปในทิศทางเดียวกันว่าแกรมซูเนตคือคนที่ ทำให้ระบบของลิเวอร์พูลเนี่ยมันย่ำแย่ลงโดยเฉพาะระบบโครงสร้างของการสร้างทีมนะครับมีการปล่อยนักเตะที่ไม่ควรปล่อยไปซื้อนักเตะที่ไม่ควรซื้อเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับ พอ ซูเนสแม้ว่าเขาจะย่ำแย่แต่ถ้าผมจำไม่ผิดก็เหมือนเขาจะพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ FA คัพด้วย1สมัยนะครับแต่หลังจากที่รอยอีแวนส์เข้ามา ทรงของลิเวอร์พูลดีขึ้นนะครับในยุคของปลายปลายของเอียนรัชปลายปลายของจอห์นบาร์นส์นะครับแล้วก็มีสตีฟแม็กมานามานร็อบบี้ฟาวเลอร์ นะครับเจมี่เรดแนปไปซื้อมานะครับกองหลังเนี่ยก็มีพวกนิวรัตดอกจอห์นสเกล อะไรพวกนี้ที่ เขาเรียกว่าอะไร Spice Boy ใช่ไหมครับในยุคนั้นแต่เราก็ไม่ได้สนใจเพราะในฐานะแฟนลิเวอร์พูลมันไงมันก็ต้องมองบวกอยู่แล้ว แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่เล่นสวยงามนะครับบอลจากเท้าสู่เท้าเครื่องจักร Red Machine ถูกกล่าวขวัญกันเป็นบางนัด คล้ายๆกับแมนยูยุคนี้ นะครับคือบางนัดเล่นดีฟอร์มเทพก็ชนะได้ทุกทีมแต่วันไหนเล่นแย่กูก็แพ้ได้แม้กระทั่งทีมท้ายตารางทีมน้องใหม่ก็เห็นมานักต่อนักซึ่งสมัยนั้นก็แน่นอนแล้วครับแฟนๆแมนยูก็กระแสะกันแหนกระเซ้าเย้าแย่กันไปตามเรื่องแต่ว่าสมัยก่อนในโลกโซเชียลมันไม่ได้ แพร่หลายแบบนี้นะครับมันก็ยังเรื่องของแซวกันบัฟกันมันก็ยังเป็นเรื่องของการคนใกล้ตัวแต่ทุกวันนี้มันทั่วโลกทั่วทุกจังหวัดคืออย่างผมทำช่องข่าวช่องฟุตบอลอย่างเงี้ยโอ้โหก็ ถ้าพูดอะไรที่มันไม่ให้เกียรติคู่แข่งก็พร้อมที่จะโดนทัวร์ลงอะไรประมาณนี้นะครับ ลิเวอร์พูลมีอดีตตำนานมาคุมอย่างแกรมซูเนตแล้วมันพัง นะครับมันพังเอารอยอีแวนส์มาคุมรอยอีแวนส์ก็เป็นหนึ่งใน boot room แต่สุดท้ายเนี่ยมันเหมือนจะไปไม่ไหวยื้อไม่ไหวนะครับอดีต ประธานสโมสรตอนนั้นผมจำชื่อหน้าไม่ได้นะครับเป็นว่าตระกูลมัวนะครับมาจากตระกูลมัวเนี่ย ก็วิสัยทัศน์ ก็คล้ายๆกับ ผู้อำนวยการของแมนยูตอนเนี้ย เอ็ดวูดเวิร์ดหรือเปล่า เอ็ดดี้วูดเวิร์ดไหมประมาณนั้นคล้ายๆกันก็หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้มีวิสัยทัศน์เรื่องของฟุตบอลมากนัก นอกจากเรื่องของฟุตบอลแล้วเนี่ย มัวคนสุดท้ายที่เป็นประธานสโมสรของแมนยูของลิเวอร์พูลเนี่ย ก็เหมือนจะไม่มีวิสัยทัศน์ด้านธุรกิจด้านการตลาดที่จะทำให้แบรนด์ของลิเวอร์พูลมันแพร่หลายไปนะครับจนครั้งหนึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยเคยกล่าวไว้ในคลับเฮาส์ว่าเคยคิดที่จะซื้อ สโมสรลิเวอร์พูลเพื่อที่จะเอามาทำแบรนด์ของไทยเพราะชื่อลิเวอร์พูลยังไงก็ขายได้แต่ว่าก็โดนคัดค้านจาก ผู้ที่ทำงานกับเขาในสมัยนั้นนะครับก็ประมาณนี้ แต่พอหลังจากที่ ลิเวอร์พูลเริ่มออกจาก เอาคำว่า boot room ออกไปจาก ความหมายของเป็นผู้จัดการทีมนะครับเริ่มเอาคนนอกมานะครับก็มาจากเชราอูริเย่ก็มาเบนิเตส รอยฮอดสัน นะครับเบรนแดนโรเจอร์สแม้ว่าจะบางช่วงจะมีเคนนี่ดาวกลิชกลับมาคุมทีมขัดตาทัพอยู่แล้วก็มาล่าสุดเป็น เจอร์ครอป เราจะสังเกตเห็นว่าลิเวอร์พูล ถูลู่ถูกัง นะครับถูลู่ถูกังความสำเร็จไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันเรียกว่า5 ปี 10 ปีจะได้เข้าชิงสักครั้งหนึ่งหรือเข้าชิงไปก็แพ้ก็อายชาวบ้านเขาอะไรแบบเนี้ย มันก็คล้ายๆกับแมนยูในยุคนี้ตั้งแต่ท่านเซอร์เล็กวางมือไปนะครับเอาหลุยส์ฟานกาลส์มาคุมก็ คือมีความสำเร็จแต่ทรงบอลมันไม่ถูกใจแมนยูเพราะว่า คือผมไม่แน่ใจว่าแฟนๆปีศาจแดงเสพติดความสำเร็จหรือเปล่าสมัยยุคท่านเซอร์คือมันเล่นบอลสนุกเร้าใจไม่ว่าจะบอลจากกราบไม่ว่าจะบอลที่มัน เล่นด้วยพลังความกระตือรือร้นคือเมื่อไหร่ที่มึงเล่นเหนื่อยเล่นเฉื่อยเข้ามาในห้องแต่งตัวเมื่อไหร่ท่านเซอร์อัดแหลก มันก็เลยทำให้นักเตะของแมนยูไม่ว่าจะเด็กไม่ว่าจะชื่อเสียงเรียงนามยังไง มันถูกกระตุ้นโดยบารมีโดยสายเลือด ของผู้จัดการทีม แต่หลังจากที่แมนยูเอาหลุยส์ฟานกาลส์มาคุม มาเดวิดมอยก่อนโทษทีเดวิดมอยก็ล้มไม่เป็นท่านะครับมาหลุยส์ฟานกาลส์มา ไรอันกิกส์มาแทนอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เอาโชเซ่โมรินโญ่มา ฟานกาลส์กับโมรินโญ่ ชื่อเสียง มันขายได้ครับเพราะว่ามีความสำเร็จจากการคุมทีมอื่นมาก่อน แต่มากับแมนยูแล้วเนี่ยอย่างหลุยส์ฟานกาลส์เองก็ถือว่าเป็นรุ่นปู่คือ มันเป็นบอลที่ดูไม่สนุก แม้ว่าจะเน้นผลการแข่งขันแต่มันก็ไม่ได้เน้นผลการแข่งขันแบบยุคที่ มูรินโญ่เสกให้เชลซีเป็นแชมป์ไงที่แบบว่าชนะ 1-0 1-0 1-0 ก็ช่างหัวมัน แต่กับฟานกาลส์เนี่ย มันทำทีมเน้นผลการแข่งขันแต่แชมป์ที่ได้ก็รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะเป็น FA ครับอันเดียวหรือเปล่า พรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่ได้ด้วย นะครับสุดท้ายไปไม่รอดก็ต้องโดนปลดไป มูรินโญ่ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าทั้งฟานกาลส์กับมูรินโญ่เองนะครับก็มีปัญหาถูก แฟนๆปีศาจแดงค่อนแคะในเรื่องของการลงตลาดนักเตะอยู่เหมือนกันนะครับแต่บางทีก็อาจจะไปพุ่งเป้าที่ผู้บริหารตระกูลเกลเซอร์ด้วยแล้วก็คนที่มาทำงานเรื่องการดูแลนักเตะว่ามันอาจจะไม่ work อาจจะไม่โอเคประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับแมนยูคือแมนยูเนี่ยท่านผู้ชมนึกออกไหมเพื่อนๆนึกออกไหมว่าเขาไม่ได้มีระบบ boot room เหมือนของลิเวอร์พูลคือพอท่านเซอร์ไปก็ไปเอาเดวิดมอยส์มาจากเอเวอร์ตันหลุยส์ฟานกาลส์มา มูรินโญ่มา คือดูจากชื่อชั้นแล้วแมนยูไม่ควรจะมีวันนี้นะครับแมนยูไม่ควรจะมีวันนี้ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าบอร์ดบริหารของแมนยูกำลังจะคล้ายๆกับบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลเมื่อ ช่วงแรกของพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า คือการตลาดอาจจะเก่งแต่ เรื่องของฟุตบอล มันไม่ตอบโจทย์แม้ว่าปีนี้ หลังจากมูรินโญ่ไปโซชาเข้ามา3ปี3ปีกว่าๆปีนี้เป็นปีที่ขุมกำลังของแมนยูเนี่ยต้องบอกว่าสู้กับแมนซิตี้กับ เชลซีได้สบายนะครับดูจะเหนือกว่าลิเวอร์พูลด้วยซ้ำ นะครับถ้าเทียบกันปอนต่อปอนแต่กลายเป็นว่าผลงาน เนี่ยยังพอทำเนาได้นะครับแมนยูมี17แต้มลิเวอร์พูลมี25แต้มก็ห่างกันแค่8แต้มไม่ได้เยอะ แต่ทรงบอลแล้วก็ความพ่ายแพ้ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละนัด มันทำให้แฟนปีศาจแดงที่เคยเห็นฟอร์มการเล่นของนักเตะประสบความสำเร็จกับแมนยูมาในยุคของท่านเซอร์เนี่ยมันรับไม่ได้ นะครับแพ้ลิเวอร์พูล 5-0 แพ้คู่อริอย่างแมนซิตี้แบบ ไม่ได้เข้าใกล้ความ เขาเรียกอะไรความสุดยอดของตัวเองที่จะเอาชนะคู่แข่งร่วมเมืองได้นะครับมองคู่แข่งร่วมเมืองประสบความสำเร็จแบบตาปริบๆนะครับ แล้วก็ บางนัดก็แพ้ทีมที่ต่ำชั้นกว่าแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย นะครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็เคยผูกปีขาดมาอย่างเช่นปีก่อนก็แพ้สเปอร์6-1 1-6 มาปีนี้ก็มีแพ้คาบ้านแบบเละเทะนัดล่าสุดที่แพ้วัตฟอร์ดแล้วก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายของโอเลกุนนาโซชา แม้ว่ามันจะเป็นเกมเยือนแต่รูปแบบการเล่นทรงบอลความกระตือรือร้นสีหน้าของผู้จัดการทีมของนักเตะมันไร้ซึ่งความเชื่อมั่นใดๆซึ่งแน่นอนครับไม่ว่า บรรยากาศแบบนี้จะเกิดขึ้นกับ สโมสรไหนมันก็ บ่งบอกว่าคงจะต้องถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็บอร์ดบริหารแมนยูก็ได้มีการ ประชุมกันอย่างเร่งด่วนเรียบร้อยที่ผมบอกว่าความเหมือนที่แตกต่างกำลังไล่มาทั้งหมดก็คือ แมนยู กำลังจะพังเพราะไม่ใช่กำลังจะพังหรอกครับ โครงสร้างมันพังเพราะ เพราะอะไรครับเพราะ อดีตตำนานของทีมตัวเองมาคุมลิเวอร์พูล แย่ก็คือแกรมซูเนตมาคุม นะครับ มารอยอีแวนก็เรียกไม่ขึ้น อูริเย่มาก็เหมือนจะเรียกขึ้นแต่ก็ไปไม่สุดคือมันไปแล้วมันไปไม่สุดแล้วสุดท้ายก็ต้องถอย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 กันหมดจนมาถึงเจอร์เกนคล็อป ส่วนของแมนยู ตำนานคนแรกคือไรอันกิกส์แต่ไรอันกิกส์เนี่ยมาคุมแค่ช่วงสั้นๆไม่ได้แบบลากยาวเหมือนโอเลโคนาโซชาแต่พอมันมาถึงโซชาปุ๊บเนี่ย มันเคยเกิดคำถามว่า เขาเรียกว่าอะไร ใช้งานคนไม่เป็นใช้งานนักเตะไม่เป็นซึ่งไอ้คำคำนี้ มันเหมือนเคยเกิดขึ้นกับยุคสมัยของแกรมซูเนตที่คุมลิเวอร์พูลมาแล้ว นะครับตอนนี้ก็ทำได้เป็นแค่ commentator วิพากษ์วิจารณ์เขาอีเลื่อยเฉยแฉะไปสำหรับแกรมซูเนตนะครับบางทีก็วิจารณ์มั่วโดนแฟนฝั่งตรงข้ามโดนด่าก็มีเยอะแยะเพราะนั้นเราก็เลยเห็นว่าความเหมือนที่แตกต่างของลิเวอร์พูลกับแมนยูคือความเหมือนก็คือทั้งสองทีม เคยขึ้นมาจุดสูงสุดของลีกสูงสุดในประเทศอังกฤษ ก็คือเป็นแชมป์ยมากมายทั้งในประเทศ พรีเมียร์ลีก FA คัพลีกคัพ รวมถึงทวีปยุโรป ก็เป็นแชมป์มาแล้วลิเวอร์พูลเป็นแชมป์6สมัยแมนยูเป็นแชมป์ผมจำไม่ได้ละ2หรือ3สมัยสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ว่าทั้งสองทีมมันไม่ได้ขึ้นมาพร้อมกัน มันไม่ได้ขึ้นมาพร้อมกันซึ่งแปลกมากนะครับซึ่งแปลกมาก ถ้ามันขึ้นมาแบบเหมือนที่ลิเวอร์พูลกำลังเบียดกับแมนซิตี้อยู่ในช่วง 2-3 ปีหลังหรือช่วงก่อนหน้านั้นแมนยูเบียดกับอาร์เซนอลหรือแมนยูเบียดกับเชลซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยจะรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นแบบนี้บ้างคือแมนยูกับลิเวอร์พูลไล่บี้แชมป์กันแต่กลายเป็นว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ค่อยเห็น พอปีไหนที่ลิเวอร์พูลจะดูแข็งๆขึ้นมาหน่อยแมนยูก็สุดยอดและสุดท้ายลิเวอร์พูลก็แหกโค้งไปเพราะด้วยความที่ผู้จัดการทีมไม่มีประสบการณ์นักเตะด้อยประสบการณ์แต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลเคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับใน2ปีก่อน ก็นักเตะชุดนั้นก็ยังอยู่หลายคนผู้จัดการทีมคนที่พาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ก็ยังอยู่คือกำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเหมือนที่ท่านเซอร์อเล็ก สร้างขึ้นมาแต่ของแมนยูกลับสวนทางลงไป ก็ด้วยน้ำมือของอดีตตำนานของแมนยูอย่างโอเลกุนนาร์โซชาที่มีบารมีมีคุณูปการกับแมนยูมาอย่างมากมายสมัยที่เขาเป็นนักเตะแต่พอมาเป็นเรื่องการทีมปุ๊บเอ้ยมันไม่ได้แล้วทุกอย่างพังหมด นะครับ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจับตาดูว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดงก็ คงจะไม่ใช่ อดีตตำนานแล้วนะครับเป้าหมายตอนนี้กระแสข่าวไปทางโลลองบลองกับเซเนดินซีดานนะครับสองตำนานทีมชาติฝรั่งเศสโลลองบลองเนี่ยเคยมาเป็น เซนเตอร์ฮาฟกองหลังของแมนยูในยุคของท่านเซอร์นะครับส่วนเซเนดินซีดาน ก็มีข่าวว่าไปเรียนภาษาอังกฤษแต่จะเชื่อได้มากน้อยยังไงก็ต้องตามกันต่อนะครับแต่ตอนนี้ก็อาจจะให้ไมเคิลคาริกกับ ดาร์เรนเฟลตเชอร์อดีตตำนานของแมนยูนั่นแหละคุมทีมขัดตาทัพไปก่อนจากกี่นัดก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ที่แน่ๆสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์คู่สุดท้าย 5 ทุ่มครึ่งไปเยือนเชลซีเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะมีการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่หรือยังนะครับจะเป็นแบบชั่วคราวตามข่าวนี่บอกว่าอาจจะต้องหาชั่วคราวก่อนก็คือให้คุมไปจนจบฤดูกาลแล้วเดี๋ยวค่อยมา คุยสัญญาถาวรกันตอนซัมเมอร์ก็คล้ายๆกับโซชานะครับมาแทนโชเซ่โมรินโญ่ในช่วงกลางๆฤดูกาลแล้วก็คุมชั่วคราวพอจบฤดูกาลผลงานดีก็ คุมต่อนะครับสัญญาต่อไปถึงปี 2024 ก็ได้เงินชดเชยไปหลายร้อยล้านปอนด์เหมือนกันมั้งหลายร้อยล้านบาทเหมือนกันมั้งสำหรับโซชานะครับ นั่นคือความหมายความเหมือนที่แตกต่างของลิเวอร์พูลกับ แมนยูครับก็คือ อดีตตำนานสมัยเป็นนักเตะ สร้างประโยชน์มากมายแต่พอมาเป็นผู้จัดการทีมทำระบบทำโครงสร้างของทีมพัง สุดท้ายก็ต้องโดนปลด นะครับสุดท้ายก็ต้องโดนปลดก็แยกจะใช้คำว่าแยกกันด้วยดีพูดให้ดูดีหน่อยก็คือแยกกันด้วยดีไม่อยากใช้คำว่าไล่ออกไม่อยากใช้คำว่าปลดออกแต่ใช้คำว่าแยกกันด้วยดี นะครับเพราะว่าผลงานมันไปไม่รอดจริงๆนะครับ แต่ว่าไอ้ความเหมือนที่แตกต่างโดยเฉพาะไอ้เรื่องความแตกต่างเนี่ยของลิเวอร์พูลเอง คือช่วงที่ลิเวอร์พูลตกต่ำ ผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนแม้กระทั่งผมเองเนี่ยเกิดไม่ทันยุค 70 ยุค 80 ที่ลิเวอร์พูลรุ่งเรืองทั้งในลีกและก็ในประเทศเกิดไม่ทัน ผมเริ่มเชียร์ลิเวอร์พูลเพราะสงสารเพราะว่าปีนั้นเนี่ยเสียแชมป์ให้กับอาร์เซนอลแชมป์ดิวิชั่น1เดิมนัดสุดท้ายเจออาร์เซนอลเล่นที่รู้สึกจะเล่นที่แอนฟิลด์ นะครับถ้าลิเวอร์พูลแพ้ 1-0 เป็นแชมป์แต่วันนั้นดันแพ้ 2-0 นะครับไมเคิลโทมัสเป็นคนยิงประตู สุดท้ายลิเวอร์พูลแพ้ด้วยประตูได้เสีย เป็นรองอาร์เซนอล เราเห็นข่าวออกช่อง 7 ภาพขาวดำข่าวออกโอ้โหเราเห็นภาพนักเตะเศร้าแต่เรายังเป็นเด็กครับยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่แต่พอเราเริ่มโตเริ่มมีโอกาสได้อ่านหนังสือพิมพ์กีฬาได้อ่านหนังสืออะไรย้อนหลังเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ย มันน่าสงสาร เชียร์เพราะความสงสารแต่ไม่รู้หรอกเกียรติประวัติของลิเวอร์พูลมันเป็นมายังไง นะครับพอเติบโตมาก็ค่อยมาศึกษาโอ้ทีมที่เราเชียร์นี่มันก็มีเกียรติประวัติไม่ธรรมดานี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ มันมีบางมุมที่ ลิเวอร์พูลกับแมนยูเหมือนกัน นะครับก็คือช่วงที่ ตกต่ำเนี่ยมันมักจะเกิดการเลือกผู้จัดการทีมที่ผิด นะเลือกผู้จัดการทีมที่ผิดหรือเลือกคนทำงานผิด คนทำงานผิดเนี่ยอาจจะรวมถึงผู้จัดการทีมด้วยผู้อำนวยการด้วย เจ้าของด้วย ซึ่งตระกูลเกลเซอร์ปีที่แล้วเห็นไหมครับแดงเดือดก็โดนแฟนๆประท้วง ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้มันคือสิ่งที่เรา เข้าใจหัวอกของแฟนๆปีศาจแดงนะครับ ไม่ได้ว่ากระดีกระดาดีใจเอ้ยสมน้ำหน้ามึงตกชั้นไปเลยผมไม่เคยมีความรู้สึกนั้น นะครับไม่เคยมีความรู้สึกนั้นด้วยเกียรติของผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าเอ้ยสมน้ำหน้ามึงละมึงเคยดูถูกเหยียดหยามกูจริงๆสโมสรไม่เคยดูถูกเหยียดหยามอะไรใครครับสู้กันด้วยผลงาน นะครับ อยากจะกำราบอยากจะเอาชนะคู่อริก็ต้องคว้าแชมป์ให้ได้มากกว่า เหมือนที่ท่านเซอร์เล็กทำแต่เขาไม่ได้ทำเหมือนแฟนบอล พวกเกรียนคีย์บอร์ดที่เมืองไทยที่แบบเอาด่าพ่อล่อแม่กูไม่สนใจไม่ดูเหตุไม่ดูผลคือเกลียดคือเกลียดนะครับแต่สำหรับผมมันไม่ใช่นะก็คือเข้าใจความรู้สึกของแฟนๆปีศาจแดงดีเพราะว่าในช่วงที่ลิเวอร์พูลตกต่ำผมอยู่กับทีมมาตลอดนะนี่คือข้อได้เปรียบของผมนะช่วงที่ลิเวอร์พูลตกต่ำผมอยู่กับทีมมาตลอดแต่แฟนแมนยูบางคนอยู่กับทีมมาตลอดในช่วงประสบความสำเร็จแล้วในช่วงปลายตั้งแต่ปี 2013 ที่ท่านเซอร์เล็กลาออกแฟนแมนยูก็เริ่มที่จะ ได้ลิ้มรสความผิดหวังและโดยเฉพาะในช่วง 3 ปีหลังนี้ โอ้ปวดเสียนเวียนเกล้าปวดตับมากเอาละครับนานาสาระจากทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลพ่ออุ้ม FootballLife ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แบบยาวๆเดี๋ยวแอดมินมีภาระที่ต้องเดินทางไกลนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันช่วงกลางสัปดาห์อาจจะไม่ได้พากย์เสียงนะครับแต่ว่าอาจจะมีคลิปแสดงความคิดเห็นฟันธงใส่สกอร์มาฝากนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสมองติดต่อได้ 0809453874 โชคดีมีความสุขทุกท่านครับจวดแน่นอนพี่น้องสวัสดีครับ